สวัสดีครับวิถีคนเมืองเหนือนะครับพี่เบนครับผมวันนี้กลับมาปะกันแหมแล้วนะครับ วันนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์นะครับเช้าวันหยุดนะครับ วันนี้น้องก็ บ่า จ่างจะแยกอย่างเอ๊ะคือจะได้บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ วันนี้เราจะมารังสรรค์เมนูในส่วนของ น้ำเงี้ยวนะครับน้ำเงี้ยวบ้านเฮานั่นเองนะครับน้ำเงี้ยวเมนูนี้เฮาก็เคยทำไปหลายเทื่อละนะครับ วันนี้ก็ถือว่ามาแอลพอน้องเบานะครับมาแอลมาก้อยพอกันนะครับน้อครับผมวันนี้จะเป็นน้ำเงี้ยวเขาจะมีทั้งน้ำเงี้ยวตีนไก่แล้วก็น้ำเงี้ยว หมูใส่หมูตัวนะครับ เป็นสูตรน้ำพริกสำเร็จอ้าวมีของมาฝากเลยครับ อะไรนะอ่าโอเคจ่ายเงินไป ครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนครับลูกครับเรามาดูส่วนผสมกันนะครับหลักๆวันนี้เขาจะใจเป็น น้ำพริกน้ำเงี้ยวสำเร็จนะครับ อันนี้ก็ซื้อมา อ่าสองละสิบบาทนะครับสองสองสาวบาทนะครับจะได้เลยนะครับน้ำน้ำพริกน้ำเงี้ยวที่เป็นหน้าขายตามกาตามอย่างนี้นะครับ อ้าวมีพริกสำเร็จนะครับ เครื่องปรุงมันจะมีรสดีนะครับโอมามิเฮานะครับ แล้วก็แนะนำไปเลยนะครับ มี ดอกงิ้วนะครับเฮานี่เฮาก็แช่น้ำไว้นะครับ ตามเพศก็เป็นเลือด นะครับก้อนเลือดเลือดหมูนะครับนี่ถ้าบ่มีใจเลือดไก่ก็ได้นะครับ มีตีนไก่เหีย มะเขือส้มนะครับ ตามเพศก็จะมี รสดีนะครับ หมูสับนะครับเอาใส่หมูสับตัวเพื่อน้ำจะได้เข้มข้นเนาะพี่ไอ้ครับผมแล้วก็จะมีหมูเป็นชิ้นๆนี่ตัวเองนะครับสำหรับท่านที่อยาก กินหมูเป็นชิ้นใหญ่ๆโตๆจะอีกนะครับ <laughs> ใหญ่ๆโตๆแล้วแล้วก็จะเป็นรากผักชีทุบนะครับอ้าว วันนี้เขาจะตุ๋นโดยจะใช้เวลาหน่อยครับขณะนี้เขาทำอยู่ที่เวลาประมาณ เก้าโมงเจ้านะครับก็จะน่าน่าจะสิบเอ็ดโมงวันนะถึงจะแล้วนะครับ ว่าเขาจะตุ๋นตีนไก่ให้เป็นเปื่อยๆเนาะเวลากินจะไม่ได้ต้อง แบบละลายในปากเลยนะครับอ้าวดูวิธีการทำกันเลยนะครับสูตรนี้ อ้าวจะหั่นเฮาตั้งน้ำมันให้เดือดนะครับแล้วเฮาก็ใส่ พริกน้ำเงี้ยวสำเร็จลงไปเลยนะครับ ผมจะคั่วหอมๆเลยนะครับพี่ไอ้ครับผม พยายามเลี่ยงไฟดีๆนะครับดีคือ <laughs> มันไหม้นะครับเนาะช่วงนี้เราก็ต้องใจไฟอ่อนๆไปก่อนนะครับ กลิ่นหอมมากครับ จากนั้นนะครับผมจะใส่ หมูสับแล้วก็หมูชิ้นลงไปก่อนเลยนะครับ <coughs> โอ้สุดยอดละ โอ้โห เป็นว่าถ้าไออินเน็ตแล้วครับพี่ไอ <laughs> อ้าว เราก็จะใส่ พระเอกของลงไปเลยนะครับวันนี้เราจะเน้นในส่วนของตีนไก่เปื่อยๆนะครับ เลย รากผักชีโอเค ข้างนอกใส่ลงไปเลยนะครับ คั่วไปเรื่อยๆนะครับพี่ไอ้ครับผม ถ้ามันสีผ้าจะไหม้แล้วก็เขาก็จะใส่น้ำเยาะลงไปนะครับเพื่อ บ่ให้ไหม้เนาะถ้าไหม้นี่จะเสียอรรถรสเลยนะครับน้ำพริกไหม้นี่นะ ภาษาไหม้อย่างนี้เออ <laughs> ขึ้นปอไข่ลำนะครับ คั่วไปเรื่อยๆนะครับถ้าสังเกตดูจะไม่ไหม้เขาเยาะน้ำลงไปได้นะครับ เราจะคั่วถึงประมาณแบบว่า วัตถุดิบเขาเนี่ยหมูกับไก่เขาเนี่ยมันจะสีจะคล้ายๆจะเหมือนซุปๆแล้วนะครับ มันถึงจะเวลาเขาใส่น้ำลงไปมันจะบ่มีกลิ่นนะครับเนาะ ทำเหมือนให้เกือบจะซุกเลยนะครับหรือว่าซุกได้เลยก็ดีนะครับค่อยๆคั่วไปสังเกตดูครับ จะช้ำมากเลยนะครับนี่นะช้ำมากเลย คั่วไปนะครับแบบใกล้จะซุกเลยนะครับเอาซุกๆเลยเอา นะครับเราถึงจะเติมน้ำลงไปนะครับมันจะแบบมีความ มันจะเป็นห้องมันจะแบบมีกลิ่นของอ่า ตีนไก่เนาะตีนปกติตีนไก่เนี่ย ก็จะมีกลิ่นของเปิ้นนะครับแต่เขาก็ค่อยๆคั่วไปเลยนะครับสังเกตผมคั่วนะครับ มันจะช้ำๆแบบนี้เลยนะครับ คั่วไปนะครับ ครับหลังจากที่เขาคั่วได้ตีแล้วนะครับน้องบ่าวจะเติมน้ำลงไปเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ต่อไปก็คือ เขาจะตุ๋นอย่างเดียวนะครับใช้เวลานะครับ น้องจะใช้เวลาประมาณสัก ชั่วโมงกึ่งถึงสองชั่วโมงนะครับ <laughs> เพื่อให้เขา ได้ลิ้มลองอะไรอย่างเงี้ย ตีนไก่เปื่อยๆนะครับเนาะอ้าวนะครับออมไว้นะครับเนาะเดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปกันนะครับขั้นตอนนี้อาจจะใช้เวลาน้อยนึงนะครับ ครับผมหลังจากที่เราตุ๋นได้วันนี้น้องบ่าวตุ๋นเหมือนกันนะครับประมาณสองชั่วโมงนะครับสองชั่วโมงนี้เขาก็สังเกตดูใจไฟอ่อนๆเนาะถ้าแห้งเขาก็ค่อยๆเติมน้ำนะครับค่อยเติมไปแต่ตุ๋นไก่เนี้ย จะได้เป็นจะอี้เลยนะครับโอ้โห สังเกตดูด้วยตาเปล่าก็เนี่ยครับดิ้นๆนี่โอ้โหเปื่อยมากเลยนะครับอ้าวต่อไปละ เขาจะใส่มะเขือส้มแล้วก็ ดอกงิ้วแล้วก็ก้อนเลือดลงไปนะครับ ลงไปเลยนะครับ ไก่ละไก่ความจริงนะครับเด้อพี่ไอ้ครับผม ใส่มะเขือส้มลงไป ตามด้วย ดอกงิ้วที่เขาแช่น้ำไว้นะครับ ใส่ตรงนี้ลงไปแล้วก็ เลือดก้อนนะครับเลือดก้อนเขาก็ใส่ลงไปตอนนี้เลยนะครับ อืม อ๋อครับ จากนั้นเขาก็ตั้งไว้สักพักหนึ่งนะพี่ไอ้ครับผมเนาะ สังเกตดูตีนไก่ครับ เปื่อยของจริงนะครับอันนี้ละลายในปากแน่นอนนะครับ <laughs> อ้าวตั้งไว้สักพักหนึ่งนะครับเพื่อบะเขือส้มแล้วก็ ดอกงิ้ว เลือดก้อนเขาซุกนะครับเราดูดูขั้นตอนการปรุงรสแหมกำนะครับ ครับหลังจากที่เราเอา บะเขือส้มแล้วก็เลือดเขาซุกแล้วนะครับตั้งไปสักพักหนึ่งเขาก็จะปรุงรสด้วย ผงชูรสโอมามิเขาเลยนะครับตะกี้น้องบ่าวชิมพอ มันจับเฮ้ยเขาต้องใส่รสดีนะครับน้ำพริกจับมากเลยนี่ครับขนอเขานะครับเอาใส่ลงไปเลยผงปรุงรส อืมครับ ผมมาทำกันดูครับปีไอ้ครับผม <laughs> สูตรเปื่อยๆเดี๋ยววันนี้นะนะครับ นี่ครับ ดีครับผมครับปีไอ้ครับผมครับเด้อมานะครับมากินน้ำเงี้ยวด้วยกันนะครับน้อ นี่ครับหน้าตาเป็น <laughs> เอาใส่กระมังเลยนะครับมันจะได้แบบคลายความร้อนได้ดีนะครับเนาะเออครับ ลองไปทำกันดูนะครับพี่ไอ้ครับสูตรนี้ จะเป็นอย่างก็ ใส่ เป็นเส้นใยก็ได้นะครับแต่วันนี้เขาเป็นเส้นขนมเส้นนะครับ รสชาติ สุดยอดครับ น้ำเข้มข้นมากครับพี่ไอ้ ตีนไก่เปื่อยๆครับ มันละลายในปาก ลองมาทำดูครับพี่ไอ้ครับผม สูตรนี้รับรองเด็ดนะครับ ถ้าท่านใดที่ชอบกิน ตีนไก่เปื่อยๆเนี่ยนะครับ อันนี้น้องเบาแบบตุนประมาณ สักสองชั่วโมงได้นะครับ พอดีไปกรีดยางมานะครับมาจับพอดีเลยนะครับ <laughs> วันนี้กรีดยางไม่วันนะครับฝนมันตกแต่คืนนะครับจะเป็นต้องไปไม่วันเนาะครับผม สำหรับผักกับนะครับผักที่เป็นเครื่องเคียงเนาะก็จะมี ถั่วงอกนะครับมี ผักเก็มเนาะแล้วก็ อ่า เป็นห้องว่าอย่างไรหอมเจียวนะครับ ใส่หอมเจียวหน่อยเหมาะนะครับแต่วิธีนี้ จะใส่ชอบใส่เยอะๆหน่อยนะครับ อร่อยเนาะหอมเจียว อืม อุ่นๆร้อนๆ มาครับเด้อพี่ไอ้ครับผมมากินด้วยกันนะครับ สุมาตัวนะครับเด้อหาถ้ากินกินบา สู้บอกควันนะครับแต่ <laughs> กำจางเมื่อไหนไทย กินเตี้ยนะครับเนาะ ถ้ามัน มันแบบสุภาพจะได้ก็ขอสุมาเด้อเด้อครับเด้อพี่ไอ้ครับผม ขอบคุณนะครับที่เมตตา มาแอลพอช่องน้อยๆนะครับ อืม ละลายในปากของแต่ <laughs> หมูกับเปื่อยนะครับเนี่ย หมูสามจานครับเปื่อยมากเลยครับพี่ไอ้ นุ่ม นุ่มมาก ยกนิ้ว ครับจะได้น้องขอฝาก สำหรับเมนูวันนี้นะครับเนาะเมนูน้ำเงี้ยวเขานะครับ วันนี้หากมีอย่างที่พลาดประการไหนน้องขอสุมาอภัยนะครับเนาะจุกกดติดตามนะครับกด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องบ่าวด้วยนะครับวันนี้มีอย่างผิดพลาดประการไหนน้องขอสุมาอภัยเด้อครับเด้อวันนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ สุดยอดสุดยอด